ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ อ่าที่เราเห็น ถนนที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับ ถนนสุวรรณสอนนะครับ นี่ อ่าที่ดินนะครับห่างจากถนนสุวรรณสอนเข้าไปประมาณ หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับตรงนี้ นะฮะ นี่เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้านะครับ เนื้อที่พร้อมบ้านนะครับตรงนี้ สองร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะครับ อยู่ตำบลโนนห้อม นะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไปผมไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับตรงนี้นะฮะ เอ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านมี ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับแต่ว่าสภาพ บริเวณที่ดินนะครับที่ที่เราจะขายเนี่ยนะครับยัง ตอนนี้วัชพืชขึ้นเต็มนะครับถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านใดนะครับเข้ามาชมนะฮะหรือว่ามามาซื้อสนใจที่จะซื้อนะครับก็ทางเราจะนะครับเอารถไถมาดันหญ้านะครับปรับสภาพ บริเวณรอบๆให้นะครับตรงนี้ ธาราไม่ตัดนะครับไม่ตัดจนถึงที่เลยนะฮะถึงที่เราลงไปชมพร้อมกันเลยนะครับตรงนี้ตามธารามาได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการหาบ้านพร้อมที่ดินนะฮะในเมืองปราจีนนะครับตรงนี้ นะครับ
วัยรุ่นเยอะว่ะ
วันนี้นะครับวัน อาทิตย์ที่ สิบสี่นะครับ เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวธนาพาลงไปชมนะครับตอนนี้ ครับตรงนี้นะครับก็ มาถึงที่ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับตรงนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นโครงสร้างนะครับด้านในนี้จะมีบ้านหนึ่งหลังนะฮะแต่ว่า มันเดินเข้าไปไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ รกมากนะครับ ธาราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นะครับแนวเขตนะฮะ ก็จะมีกำแพงนะครับ ล้อม รอบบริเวณนะครับตรงนี้ นะครับ เดินเข้าไปไม่ถึงนะฮะมันรกนะฮะตรงนี้เดี๋ยวให้ทาง เจ้าของที่เขามาดันนะครับ วัชพืชออกนะครับ เดี๋ยวต้องต้องมาดันก่อนนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมนะฮะ ตอนที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ไถออกนะครับ ยังไม่ได้ไถออก นะครับ แนวเขตมาถึง นี่นะครับ ก็แนวเขตนะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปจนถึงเสา ตรงนี้นะครับ ประมาณเกือบยี่สิบเมตรน่าจะได้นะฮะ น่าจะประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ เนี่ยครับ เสาถึงเสาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยาวลงไปนะครับผม ก็ได้โครงสร้างตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมา ปรับปรุงรีโนเวทนะครับ ทำเป็นร้าน เสริมสวยร้านขายของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นชุมชนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ นะครับ นะครับ รูปโฉนดนะฮะ รูปโฉนด เนี่ยครับ รูปโฉนด สองงาน แปดสิบสี่ ตารางวานะครับ ขนาดเล็กนะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ ยกแปลงพร้อมโอนเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เราก็จะทำการนะครับกำจัดวัชพืชตรงนี้ออกนะฮะ เพื่อที่จะให้เห็น นะครับ บ้านชัดเจนนะครับ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าชมแปลง ขนาดเล็กนะครับ พร้อมบ้านข้างหลังนะฮะ เป็นสภาพแวดล้อมนะครับ เข้าไม่ถึงบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้วัชพืชขึ้นสูงนะครับ สองงาน แปดสิบสี่ ตารางวานะครับ เก้าแสนแปดหมื่น ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ